เพื่อนกินกับเพื่อนตายมาเลือกอะไรมา
อะไรกูไม่รู้เรื่องอ่ะ
มีคนฝากมาถามว่าอกหักต้องทำไง
ก็อกหักบอกว่าไปมีผัวใหม่แล้วอกหัก เมียก็ผู้หญิงก็ไปมีผัวใหม่ผู้ชายก็ไปมีเมียใหม่ก็แค่นี้อ่ะ ตอนนี้กับข้าวนี่ก็มีแล้วนี่นะ
อาม่าเดี๋ยวให้กินได้ป่ะมีคนก็ฝากถามว่าอาม่าจีบอากงยังไง
ก็บอกว่าเขาก็ชอบใจเขาก็มาขอสิจีบยังไง
แบบจีบยังไงอ่ะอาม่าจีบอากงก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้จีบอะเขาชอบใจแล้วเขาก็มาขอ
ไม่ต้องจีบกันเลยเหรอ
<coughs> ไม่ต้อง
ถ้าคนที่เรารักกับคนที่รักเราเลือกใครดี
ไอ้เรื่องนี้อาม่าไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาถามอีกว่า ทุกวันนี้ทำยังไงถึงสุขภาพแข็งแรงถ่ายคลิปไว้จนอายุ
ก็บอกว่ากินแก๊กดอวันหนึ่งกินแก๊กดอ2 ขวดมันก็แข็งแรงอ่ะ
กล้องอยู่ทางนู้นนะ
กินแก๊กดอวันละ2 ขวดมันก็แข็งแรงอ่ะ
กินจริงเปล่าเดี๋ยวเขาหาว่าโฆษณาอ่ะกินก่อนแล้วค่อยฉีดทีเดียว อ่ะคนละคำ
กินแล้วก็สุขภาพดีวันหนึ่งกูกิน2 ขวดแก้กระหาย
โอ้
แก้ร้อนใน
โอ้นี่ถ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมอยากจะถามนะไปถามเพื่อนอาม่าได้นะม่านะเพื่อนอาม่านี่เขาอยู่ที่ Twitter Ask อาม่านะฮะที่พิมพ์อยู่ด้านล่างนี่เลยไปถามเลยคำถามไม่ว่าความรักกวนตีนอะไรแค่ไหนเพื่อนอาม่าเองลองเข้าไปถามดูนะใช่ไหมม่า
ใช่ใช่จะพูดอะไรก็พูดมาเร็วๆกูจะไปฉี่
นี่ม่าไปไหนเนี่ย เข้าไปก่อนเลย
ก็กูบอกว่าไปฉี่แล้วก็เข้าไปแล้วมึงจะมายืนอยู่นี่ทำไมล่ะ